เพื่อนสนิทแฉเองค่ะซาร่าทิ้งลูกในไส้อย่างน้องแม็กเวลไปเที่ยวเมืองนอกกับผู้ชายปล่อยให้ผัวทำงานเลี้ยงลูกค่ะจากกรณีศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างไมค์พิรัชต์ได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในคดียื่นคำร้องขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายโดยนักแสดงหนุ่มก็ได้ร้องเพื่อจดทะเบียนรับรองบุตรใช้อำนาจปกครองเพื่อมีสิทธิ์ในตัวอย่างน้องแม็กเวลค่ะหลังจากนั้นในโลกออนไลน์ก็เกิดประเด็นเดือดเป็นอย่างมากเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาแฉว่าซาร่าเธอนั้นตั้งท้องจริงก่อนที่จะมีชาวเน็ตอีกรายเข้ามายืนยันว่าสาวซาร่าเธอนั้นคลอดบุตรออกมาได้ประมาณ1เดือนแล้วพร้อมกับเผยโฉมหน้าพ่อของลูกในท้องอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนี้เพจดังอย่างดอกจิกพิเศษใส่ไข่ได้โพสต์แชทของเพื่อนซาร่าส่งเข้ามาแชร์ความจริงเกี่ยวกับซาร่าค่ะพร้อมกับข้อความที่ว่าจักรวาลซาร่าเริ่มแตกแล้วจ้านี่วงในซาร่าเลยนะทักมาบอกจ้าจริงเท็จแค่ไหนคิดเอาเองแต่ริวจิตสัมผัสและหมอลักษณ์แตะมือกันบอกว่าผู้หญิงคนนี้โคตรน่ากลัวและมีโลก2ใบโลกหน้าสื่อและโลกหลังคีย์บอร์ดปั่นหัวคนเก่งนักเพื่อนก็รายล้อมรอบตัว save ซาร่าแต่เบื้องหลังก็ส่งข้อมูลให้แบบรัวๆนัวๆจ้ะแซบเลยเพราะไม่กล้ายืนไม่กล้าเตือนนางกลัวเสียเพื่อนทั้งนี้ข้อความที่เพื่อนซาร่าส่งมาแฉความจริงอีกด้านหนึ่งของซาร่าเบื้องหน้าก็พูดดีเข้าข้างนะไม่กล้าเตือนเพื่อนหรอกเพราะว่ากลัวเสียเพื่อนแหม่แบบนี้คงต้องตัดสินและใช้วิจารณญาณส่วนตัวแล้วล่ะค่ะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ